มีอะไรอีกไหม อยากจะถามอะไรเหรอ ถามยังไงเนาะพูดหมดแล้วเนาะ จะถามอะไรก็ไม่ได้ถามหลวงพ่อหลวงพ่อพูดหมดเลยเขาว่า ดีใจด้วยเนาะ มาที่นี่ครูบาอาจารย์กรรมฐานก็มาบ่อย หลวงปู่สดหลวงปู่สุธรรมหลวงปู่บุญเม มีโอกาสท่านก็มา เพราะว่าที่นี่เป็นบ้านกรรมฐานตั้งแต่สมเด็จนั่นล่ะ สมเด็จมหาวิรวงศ์องค์ที่ล่วงไปนั่นก็เป็นพระกรรมฐาน เป็นเณรของหลวงปู่อ่อนหลวงปู่บานนะ เป็นหลานหลวงปู่ขาว เป็นเณรอยู่กับหลวงปู่ขาวเพิ่นว่า อายุน้อยอายุสิบสอง สิบสามปีเป็นเดินธุดงค์ เออเอ้ยไม่ไหวเลยเว้ยเอ้ยให้มันไปเรียนหนังสือเพิ่นว่าให้มันโตซะก่อนเพิ่นว่า ดูท่าทางมันมันจะได้เป็นใหญ่เป็นโตหลวงปู่มั่นหลวงปู่ขาวเห็นนะ ท่านดูออกเนาะ ดูหูมันกลางๆเนี่ยเห็นไหม เน้นมาเนี่ยเห็นไหม เน้นมาเนี่ยหูมันกลางๆอนาคตจะได้เป็นครูเป็นอาจารย์เป็นที่พึ่งของหมู่คณะนะ ท่านถึงฝากมาเรียนหนังสือเนี่ย ลูกศิษย์หลวงปู่ขาวเป็นหลานหลวงปู่ขาวแต่ก็ไปอยู่กับหลวงปู่อ่อน หลวงปู่อ่อนท่านพูดประจำนั่นแหละ แต่ก่อนสมเด็จเนี่ยโปงผมเนี่ยท่านเจ็บหัว ทั้งวันทั้งวันล่ะ นั่งอยู่นั่นล่ะ องค์ไหนมาใส่ก็ร้องโวยวายขึ้นมา หลวงปู่สิงห์หลวงปู่สิงห์ขันติยาคโมไปเลยแนะนำไปหาท่านอาจารย์อ่อนเด้อ ถ้าอาจารย์อ่อนเนี่ย ท่านมือเบาไม่เจ็บเพิ่นว่าไปให้ท่าน ก็ไปหาหลวงปู่อ่อนถือมีดโกนไปหานั่นมามานี่มาจะโปงให้ พอนั่งลงหลวงปู่อ่อนมันตัวใหญ่เนาะขาหนีบคอเลยนะ ขาหนีบคอ เอาเลยเอามึงร้องกูจะปาดคอ ตั้งแต่ตั้งแต่นั้นมา โปงยากไม่ได้ละไปบอกท่านอาจารย์อ่อนว่าไอ้องค์อื่นโปงให้ เรายังจำไม่ลืมอยู่วาสนาเนาะท่าน ลูกศิษย์หลวงปู่อ่อน กับปิ่นมุทุกันนะองค์หนึ่งอ่ะที่เป็นอธิบดีกรมศาสนาบอก กรรมฐานเราทั้งนั้นนะพวกเรานะ มาจากป่ามาจากกรรมฐานทั้งนั้นล่ะ หลวงพ่อเนี่ยก็ศิษย์กรรมฐาน อันนี้ก็ศิษย์กรรมฐานเนี่ยอยู่กับหลวงปู่นาค หลวงปู่นาคสนิทกับหลวงพ่อนะ ไปอุปถากหลวงปู่แหวนด้วยกันแต่ก่อน หลวงปู่แหวนที่อยู่ดอยแม่ปังนั่นนะ เคยอุปถาก เรายังชมท่านอยู่ท่านเป็นพระวัดป่าวัดบ้านเนาะ ท่านไปอยู่ที่นั่นโอ้ มารยาทท่านดีเนาะบิณฑบาต เวลากลางคืนก็อยู่ด้วยกัน อุปถากหลวงปู่หลวงปู่แหวน เวลาหลวงปู่แหวนสามองค์ก็มีท่านอาจารย์เหลือ แล้วก็หลวงพ่อกลางคืนมีอยู่สามองค์ แต่ท่านอาจารย์นาคเป็นหัวหน้า เออองค์หนึ่งก็พักผ่อน องค์หนึ่งก็นอนอยู่ที่นั่นใกล้ๆไปแอบนอนอย่างนั้น แล้วก็องค์หนึ่งก็นั่งเฝ้าแล้วองค์หนึ่งก็อยู่กับโพนน่ะลูบแข้งลูบขาอยู่นั่นล่ะ องค์หนึ่งก็นั่งอยู่นั่นถ้าเป็นนอนหมดปู่แหวนเนี่ยจะเข้าห้องน้ำท่านไม่ปลุกใครนะท่านนิ่งเลยนะ ว่ารบกวนเราไม่ให้หลับ ให้อยู่องค์หนึ่ง นั่งภาวนาให้องค์หนึ่งองค์หนึ่งก็นอนพักผ่อนทำอยู่แบบนั้นล่ะ เออเราถึงรักหลวงปู่นาค มาอยู่ที่นี่ก็จะไปพักกุฏิห้องท่านนะอยู่ที่นั่น เออ เป็นพักที่นั่นมาที่แรกก็พักที่นั่นล่ะ เตียงอันเดียวอันเดิมไหม เตียงท่านไหม
เตียง เตียงอันใหม่อยู่ผม
อันใหม่อยู่บ่เออ
เก่ามันใหญ่ผม
เออ คิดถึงหลวงปู่ เออ ดีใจเนาะ หมดจริงๆเลยครับเนี่ยคำพูดนะ
ท่านท่านมหาทั้งหลายมีอะไรถามหลวงปู่ไหม หลวงปู่
ถามได้นะถ้าไม่
เดี๋ยวหลวงปู่ก็กลับไปไปที่
เอ้ย เอ๊ะมหา ถามได้นะจะตอบหรือไม่ตอบเรื่องของเรานะ
ท่านมหาเรามีอะไรถามหลวงปู่ไหม
ยังไม่ถึงเวลา
เออเดี๋ยวไปถึงไปถามวัดเนาะ
ประมาณเดือนธันวาถึงจะถาม
ทราบละสอบเพิ่นบอก
สอบปีปีที่แล้วเราได้สอบจากหลวงปู่สอบผ่านหมดเลย
ฮะ เออ รับปากหลวงปู่ ถ้าสอบไม่ได้หรือไม่เรื่องนะ เวลาหลวงปู่มาพูดนี้เขาก็แอบจำเอาไว้จำเอาไว้มันข้อสอบไปออกตรงพอดีเพิ่นว่า มันเป็นก็เป็นแบบนั้นแล้วหมา
สอบจะได้สอบเลย เออ ผ่านทุกปี
เก่งเก่งนะ
แค่มาจะเรียนที่นี่ผม
หลวงปู่พูดเทศไปแบบนี้แกก็แอบจำไปจำจำไป
เรียน
ข้อสอบมันออกมาตรงที่เราพูดเนี่ยอันนั้นก็ได้พอดีหลวงปู่แล้วเราโอ้ธรรมดานะ
สอน
เออ ถ้ามีรางวัลอะไรแบ่งเด้อ อืม อืม ดีใจเห็นลูกเห็นหลาน มีความขยันหมั่นเพียรมีความเพียรพยายามเนาะแต่เราไม่มีโอกาส ไม่มีโอกาสเพราะอะไรแต่อยู่วัดป่า อยากจะมาศึกษาอยู่ เออครูบาอาจารย์ท่านด่าเอาแต่ก่อนอะไรวะ เออ มาอยู่วัดป่าเราไปทำทำไมเราปฏิบัติเนี่ยนะ ศึกษาเราเรียนเนี่ยตำรามันก็มีอยากจะอ่านก็อ่านดูสิอยากเป็นเจ้าฟ้าเจ้าคุณหรือมันว่า เฮ้ยมันว่า แล้วก็เลย ก็เลยไม่ได้ศึกษา แต่ว่าอ่านเนี่ยนะอ่านพระไตรปิฎกอ่านนั่นอ่านนี่จนจบนั่นแหละหลายรอบ แต่รู้จักความหมายด้วย เรานักภาวนาเนาะอ่านไปก็คิดไปเนาะ คิดไปอันนั้นไปอ๋ออย่างนี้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  มันถึงใจนะ อ่านทีไรมันก็ถึงใจอ๋อ อ๋ออ๋ออย่างนี้อย่างนี้ ก็เหมือนเราอ่านพุทธประวัตินี่แหละ อ่าน แต่เราไปอินเดียไปเห็นจริงๆมันคนละเรื่องกันเนาะเราถึงเข้าใจอ๋อ อยู่ตรงนี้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 แต่ก่อนเรามีแต่การคาดคะเน แต่พอเราไปเจอจริงๆหรอ เมืองเป็นแบบนู้นแบบนี้เราก็เข้าใจนะ ที่ตำราที่เราเรียนมาเนี่ย สุมนั้นพลิกหนีหมดเลยเข้าใจไหม เราก็รู้แต่พวกนี้แหละ คิดว่าไอ้บ้านนางวิสาขากับ วัดเชตวันเนี่ย ห้าร้อยขาธนูมันไกลขนาดไหนมาหา
ห้าเจ็ด ห้าเจ็ด
เออ
หาร้อยส่วนลูกว่าหน่อย หาร้อยส่วนลูก เขาวัดที่ไหนก่อนจำอะไร
ห้าร้อย
เนี่ย ที่ว่าเวลามันห่างกันห้าร้อยส่วนลูก
เออ
ประมาณหน่อย
ห้าร้อยชั่วโมง
ห้าร้อยอะไรนะเจ้าค่ะ
ใส่ตำโบราณ
ห้าห้าร้อยขาธนู
ขอขา หมายถึงว่าเป็นธนูธนูแบบเนี้ยเหรอคะห้าร้อย
เออธนู วัด
เปรียบเทียบ
วัดจากวัดนะไปถึงที่นั่นห้าร้อยขาธนู คือห้าร้อยขาธนูนะ
เอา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 ธนูต่อกันบ่
เออเออเออ
ธนูต่อกัน
ประมาณสักกิโลหนึ่ง ตั้งไกลนะ อ๋อเป็นอย่างนี้เองเนาะแต่ก่อนมันไม่มีเนาะ ขาธนูขาธนูหนึ่งประมาณ คนใหญ่เนาะแต่ก่อนเนาะ
แต่ก่อนคนสมัยโบราณมันมี
เออ ประมาณสักสองเมตรเออ
ขา เงาเติบ
ประมาณสักสองเมตรละมั้งเนาะ
คนคนแปดศอกคนตัวใหญ่
คนแปดศอกเนาะคนสมัยนั้นน่ะ
ธนูน่าใหญ่มากเลย
เออ สมัยครั้งพุทธกาลคนแปดศอกนะ
โอเค
เออ คนมันจะลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเออ เออมันจะลดลงลดลงลดลง ร้อยปีก็ลดลงอีกขนาดหนึ่ง แต่ว่าดินสูงขึ้นนะ สูงขึ้นสูงขึ้น สองพันห้าร้อย ปีพันปีนี่ก็ประมาณสักศอกหนึ่งบ่
แกนทางตรงกลาง
เออ อันนี้ สองพัน ปี สองพัน กว่าปีเนี่ย
ตรงกลางครับ
ดินสูงขึ้นเป็นเม็ดนะ เคยเห็นเขาขุดไหม ขุดเจดีย์ขุดอะไรอยู่ที่อินเดียนะขุดลงเป็นเม็ดนะคือกว่าจะถึงนะ ถึงฐานเดิมนะ ดินสูงขึ้น แต่มนุษย์เราอายุน้อยลงไป ร้อยปีลด ร้อย ร้อยปีเนี่ยลดลงปีหนึ่งร้อยปีลดลงปีหนึ่งนะพวกเราทุกวันเนี่ยจำไม่ได้ อายุจะน้อยลงแต่ก่อนคนอายุเท่าไหร่ร้อยยี่สิบนะเดี๋ยวนี้เหลือเท่าไหร่ ไม่ถึงเนาะ เฉลี่ยนะหกสิบนั่นแหละ คนหกสิบนี่เลยขึ้นไปคือคนหมดอายุไขแล้วนะ <laughs> เขาให้เกียรติซื่อๆนี่แหละ <laughs> ที่เลยขึ้นไปก็ไม่มาก ลดลงก็ไม่มากอยู่ตรงกลางเนี่ย ทุกวันประมาณจะหกสิบห้าเนาะ แต่มันจะลด
ฉีดวัคซีนไปเยอะก็เหลือน้อยลง
เออใช่แต่มันจะลดลงลดลงลดลงจนเหลือเท่าไหร่รู้ไหมเหลืออยู่ศอกเดียว มนุษย์เรานะ เหลืออยู่แปดเหลืออยู่ศอกหนึ่งอายุสิบปีตายนะ ถึงยุคนั้นสมัยนั้นน่ะนะ คนไม่รู้จักบาปจักกรรมอะไรหรอกฆ่ากันแกงกันเหมือนสัตว์เดรัจฉานนั่นแหละ ไอ้คนที่กลัวบาปกลัวกรรมหน่อยกันหนีเข้าป่าเข้าดงไปไปบวชเป็นฤาษี
ดูยากมาก
ชีไพร
เอา
คนพวกนี้ก็
เอา ยี่สิบ
ที่อยู่ไม่ได้ออกไปนี่ก็ฆ่ากันตายกินกันละเสร็จหมดเลยนะ
เอา เอาความ
พวกนั้นอโลกมันไม่มีอะไรแล้วเนี่ยพวกนั้นก็กลับออกมาใหม่
ที่
ออกมาแต่งงานกันสึกออกมาแต่งงานกันก็อายุมากกว่ากันอีกนะ ร้อยปีก็ขึ้นไปปีหนึ่งร้อยปีก็ขึ้นไปปีหนึ่งจนถึง สองสองแสนบอกเหรอ จนถึงแสนปีเนาะพระศรีอริยเมตไตรมานะ คนอายุแสนปีนะ ขึ้นไปขึ้นไปคนสูงแปดสิบศอกนั่นนะ พระอริยเมตไตรท่านจะลงมาพอดีตอนนั้นช่วง ช่วงสองแสนคนประมาณอย่างนั้นเห็นว่าคนไม่ตายแล้วเนี่ย ไม่ไม่ทำความดีอะไรเลย สนุกสนาน เป็นหนุ่มเออเป็นเด็กสองหมื่นปีเนาะ เป็น เป็นเป็นเด็กสองสองหมื่นปีสองบ่ สองแสนปีเนาะ สองหมื่นปีเป็นหนุ่มสาวก็สองหมื่นปี โอ้ยไม่ธรรมดา นั่นแหละคนก็เลยประมาทประมาทอายุมันก็ลดลงเรื่อยๆลดลงเรื่อยๆมาถึงแปดหมื่นปีพระศรีอริยเมตไตรท่านก็เลยมาตัดนะ ตอนท่านมาตัดท่านอายุสี่หมื่นปีแล้วนะ เออมีครอบมีครัวมีอะไรแล้วก็ถึงมาบวช เออเป็นพระเจ้าอยู่สี่หมื่นปี สอนคน คนที่ได้ยินได้ฟังก็เป็นไปด้วยกันหมดนั่นแหละ แต่ว่าศาสนาไม่ได้วางไว้เหมือนพวกเราเนี่ยนะ เออพอท่าน ปรินิพพานทำวินัยก็ไปพร้อมกันหมด เออแต่พวกเราพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยอายุท่านน้อยเนาะ ก็เลยวางรากฐานหลักธรรมหลักวินัยให้เราศึกษาเราเรียน เออ เออ คนไหนตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมวินัยก็เหมือนเดิมนั่นแหละเป็นศาสดาแทนท่าน เออตั้งใจประพฤติปฏิบัติไม่ต้องห่วงหรอกเรื่องมรรคเรื่องผลเนาะ โอ้โอ้ เทศไปเทศมาจนได้ค้าขายไว้ มีขาย
แล้วแล้วสองแสนปีนี่วันเวลานี่ยังยี่สิบสี่ชั่วโมงอย่างนี้หรือเปล่า
ยังเดิมกันเนี่ยล่ะมืดแจ้งมืดแจ้งเหมือนเดิมเนี่ยล่ะ คนไปนั้นเฉยๆหรอกจริงๆวันเดือนปีเขาไม่กำหนดเขาไม่รู้ตัวเองหรอก มนุษย์เราเลยสำคัญ ไปตั้งให้เขาเป็นนู่นเป็นนี่อยู่เนี่ยนะ จริงๆเขาก็ไม่รู้เขาก็มืดแจ้งมืดแจ้งอยู่แบบนี้เนาะ ท่านนั้นปีท่านนี้ปี หาเรื่องมนุษย์เรา พูดนานแล้วเนาะ
ฉันกาแฟกำลัง
ฉันกาแฟก่อนบอก
สนุกแล้วค่ะ
เออ
ใช่ใช่กาแฟ
เออไว้นี่ก่อนเนาะ
เดี๋ยวจะไม่ร้อน เดี๋ยวไม่เดี๋ยวจะเย็น
เออ เออ
ถ้าหลวงปู่ขยันบอกนี่ฟังอยู่บนมือ
พูดดีไหม ย่อหน่อยสิ
ถ้าหลวงปู่เทศไปเรื่อยๆอยู่ทั้งวันเลยนะเจ้าค่ะ
เออ เออ
ไม่ไปไหนเลยเจ้าค่ะ
เออ เขานิมนต์หลวงปู่เทศ พูดตรงๆไม่ได้แปลเพราะว่า พูดแบบตรงๆแบบบ้านๆแบบฟังง่ายๆเพิ่นว่า เราเป็นคนง่ายเนาะก็เลยแบบนี้ให้มันง่ายหน่อย แต่ก่อนหลวงปู่ก็เหมือนกันไปฟังครูบาอาจารย์เทศน์เราไม่เข้าใจ ฟังไปแล้วก็โอ้ไปนั่งคิดล่ะ ท่านพูดไปก็มีบาลีแถมไปด้วยเนาะ
อ๋อได้ค่ะได้ได้
เออ บาลีหนุนบาลีนี่ใส่เข้าไป
เยอะเยอะ
เราก็เลย
เยอะเยอะแต่ค่ะ
อืม อืม
ฟังให้อยู่เนี่ย
อ๋อ
อืม
เกิดเกิดก่อนเพื่อนก็เลยได้กินชาเขียว
อายุเท่าไหร่แล้วปีนี้
รู้เหรอคะ
เออ
เจ็ดสิบสามย่างเจ็ดสิบสี่แล้วค่ะ
โอ้ นึกนึกว่าห้าสิบกว่าไม่ใช่เนาะ
หลวงปู่ หนูควรจะดีใจไหมคะ
เออ
หนูควรจะดีใจไหม
เจ็ดสิบสี่เหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เกิดสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ใช่ไหม
เก้าห้าค่ะ
เก้าห้าเนาะ
ค่ะ
หลวงพ่อเก้าสอง
เก้าห้า
เออหลวงพ่อสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสองนะ
แต่
รุ่นรุ่นน้องเนาะ
แต่หนู เข้าใจ
เออ
หนู หนูไม่ หนู หนูชอบพระบ้านป่าค่ะลูกลูกกับหนูทำกันอยู่
เออดีใจเนาะ
ดีทำค่ะ หนูทำกันมานานนะคะตั้งแต่เด็กๆแล้วพาเข้า
พระที่เออ เออพระพระที่ไหนก็เหมือนกันนั่นล่ะได้ยินไหม หลักธรรมหลักวินัยอันเดียวกัน
บ้านบ้านแตก
เออ ให้เรา รักเหมือนกันนั่นแหละเคารพท่าน เจตนาเหมือนกันมุ่งจุดมุ่งหมายอันเดียวกันนั่นแหละ
เพราะว่าหนูไปบวช
เออเออใช่
<laughs> หนูรู้
แต่ก่อนหลวงพ่อเคยอยู่วัดบ้านเหมือนกันนะ
ค่ะ
เคยเป็นเณร ตั้งแต่โรงเรียนป สี่ก็บวชจนอายุสิบแปดปีสึกไปที่หนึ่ง เรียนนักธรรม ในนักธรรมตีธรรมโทธรรมเอกเนี่ยเรียนแต่ก่อนนะ แต่มีแต่ชื่อมันแหละล่ะเดี๋ยวลืมหมดแล้วล่ะ ตั้งแต่พศเท่าไหร่พศ สองพันห้าร้อย ห้า ห้าร้อยหกมั้งห้าร้อยสี่ห้าร้อยห้า ห้าร้อยหกนะเออ เออ จนอายุสิบแปดปี สึกไปทีหนึ่ง สึกไปเพราะอะไรรู้ไหม อาจารย์อาจารย์เขาสึก อาจารย์เขาสึกแล้วเขาก็เลยพูด ไปสึกเน้นสึกสึกอยู่ทำไมสันมรรคผลนิพพานไม่มีแล้วล่ะ หมดยุคหมดสมัยแล้วคน เราก็เอ้ยทำยังไง เราบวชมาหวังมรรคหวังผลทำไมมรรคผลนิพพานไม่มีเราจะอยู่ไปทำไมคิดหนักนะ คิดหนักมากเลย ก็ได้สึกไปสึกไปก็โอ้ยทำยังไงเราทีนี้เนาะ เออ มันทำอะไรก็กลัวเนาะบวชมาตั้งแต่น้อยจะไปทำเหมือนเขาก็ไม่ได้ จะไปโกหกคนก็กลัวบาป จะไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตก็ไม่เคยไม่กล้า
ใช่
เออเออเออ ไทยบ้านนอกเนาะ เวลาที่บ้านเขาจะฆ่าใครอย่างนี้แล้วโดดบ้านหลังโดดบ้านหนีไปแล้ว กลัวเขาจะให้ฆ่าแล้วนะ
ค่ะ
เออทำอะไรเขากลัว ผลสุดท้ายก็ ลุงเป็นกำนัน ปีเขาสร้างพิพิธพิพิธภัณฑ์หลวงปู่มั่นนะนะ กำนันก็เลยประกาศใครอยากบริจาคช่วยสร้าง พิพิธภัณฑ์หลวงปู่มั่นก็มาบริจาคได้นะ เขาจะรวบรวมไปส่ง ที่สกลนครว่า เพราะว่าหลวงปู่มั่นเป็นพระอรหันต์นะ ที่แรกแล้วก็อยู่ไกลๆพอได้ยินเขาพูดว่าพระอรหันต์แล้วก็วิ่งเข้ามาใกล้ๆเนาะ มาฟังอยู่ พระอรหันต์ไม่เหมือนคนธรรมดา อัฐิหลวงปู่มั่นเนี่ยเป็นพระธาตุ พระธาตุเราก็ยังไม่รู้อยู่ดีนั่นแหละ เออเป็นแก้วแต่ไม่เหมือนกระดูกคนธรรมดานะเป็นพระอรหันต์อ๋ออย่างนั้นเหรอนะ อย่างหลวงปู่ชอบเนี่ยหลวงปู่ชอบเป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่นนะพวกเรานะ หลวงปู่ชอบเราเนี่ยมัน ก็เลยมั่นใจเลยทีนี้ได้เข้าไปหาหลวงปู่ชอบ ไปตั้งแต่เป็นโยมนั่นแหละ เออ ไปละไปจังหันจากบ้านไปหาหลวงปู่ชอบประมาณสักหกกิโลเจ็ดกิโล เมื่อเช้าก็อะไรไปทำบุญที่นั่นล่ะ ไปเห็นหลวงปู่ชอบท่านทานแตงโมอยู่สันแตงโมเนี่ยท่าน เราก็ดีใจแหละออกจากหลวงปู่เราก็ไปซื้อแตงโมมาถวายท่านนะ ได้ลูกบักใหญ่เนาะ สองลูกแล้วเอามา เอามาก็ประมาณสักบ่ายโมงแล้วล่ะมาถึงนะ เอาแตงโมไปถวายท่าน ถวายท่านก็เออวางไว้ที่นั่นล่ะวางไว้ที่นั่นล่ะ แต่เราก็แต่เราก็ไม่มั่นใจเนาะ อยากให้ท่านรับกับมือเนี่ยนะท่านก็บอกหลายครั้งเราก็ไม่ยอมเลย อ่ะงั้นเอามาท่านก็รับ ท่านก็รับแล้วก็มองหน้าแล้วท่านก็ยิ้มนะ แต่จริงๆรับแล้วมันฉันไม่ได้ ฉันไม่ได้นะนะหมดสิทธิ์แล้ววันนั้นนะความหมายท่านให้เอาไว้วันพรุ่งนี้ถึงประเคนท่านไม่พูด แล้วก็ยังดีใจอยู่แต่พอมาบวชโอ้หามันก็ไม่ได้เลยกู ไม่ได้เลยกูเหรอ ไม่ได้เลยฉันบอก หลวงปู่ก็ไม่บอกสักคำฉันบอก หลอกให้เราดีใจอยู่ตั้งนานเนาะ พอมารู้มันรับไม่ได้ ของที่ ฉันตอนเช้าเนี่ยฉันเสร็จแล้วจะไปรับประเคน ถ้าเราไว้วันพรุ่งนี้ มันฉันไม่ได้พวกเราจำไม่ได้ บางทีน้ำผึ้งเอามาก็อยากให้ถวายให้ท่านรับกับมือเนี่ย ท่านรับได้อยู่จะฉันได้เกียรติวันขวดหนึ่งจะฉันหมดไหมล่ะ ถ้าเอาตั้งไว้ที่นั่นถวายท่านแล้วก็ท่านให้คนอื่นไปรับไม่ให้เวลาท่านจะฉันก็จะบอกให้เขา ใส่อะไรมาให้ฉันแล้วก็เก็บไว้จนกว่าจะหมดนั่นแหละ ถ้าไปรับแบบนั้นฉันองค์เดียวขวดหนึ่งหมดเป็น เจ็ดวันมันไม่ไหวแล้วเนาะ เบาหวานขึ้นเหรอที่ นั่นแหละความหมาย มันเป็น มันเป็นน้ำผึ้งมันเป็นสัตหกาลิก รับได้เกียรติวัน กาลิกสีพวกเรารู้ไหมกาลิก พวกอาหารพวกอาหารเนี่ยพวกกันไปชื่ออะไรเขาเรียกอะไรยาวชีวิกบ่ ยาวกวิกลิวิกเหรอ
อ่ายายามะกาลิ
ยามกะลิก
ถ้าเป็นถ้าเป็นยากับยาวะชีวิต
ยาวชีวิกสัตหกาลิกนะ สัตหะก็คือหมายถึงน้ำผึ้งน้ำอ้อยน้ำตาลน้ำผึ้งน้ำอ้อยเนยใสเนยข้นนะ อันนี้ รับประเคนในเกตวันถ้าสันไม่หมดเราไปสันต่อไม่ได้นะเหมือนกินข้าวเย็นอยู่กันละ อืมความหมายนะ ไปแล้วบ่
ครับ
เออเออไปเออพูดไปพูดมาละลืม
โยมรออยู่ที่วัดเนี่ยทำบุญถวายเพลต่อครับ
เออ เอาถวายเพลเหรอโอ้ยโอ้ยเรามีโอกาสแล้วเอากราบซะสิ
มา มาจากวัดพระกุฎกษัตริย์
กษัตริย์
แล้วก็รูปต่อมาก็มาจากวัดบุรณศรี รูปรูปคนดีๆเลย รูปต่อมาก็มาจากวัดบวรนิเวศเป็นลูกศิษย์เรียนเรียนศิลป์พี่เรียนบาลีสี่ห้าหกไม่เคยตกเลย แล้วก็มหาเจนอยู่ที่สัมพันธวงศ์
วัดใหม่เกณฑ์จากไหม
สิบแปดประโยค
องค์เนี่ยองค์ที่สุดท้ายองค์นั่นน่ะ
โอ้ยอันนี้ข้างเพชร
มหาเกณฑ์อยู่ที่นี่
ไหนพี่เจ็ดดี
มหาปทสิบแปดประโยคนะ
หกล้านบาท
วัด
เก็บ
วัดที่นี่มีสิบแปดประโยคนะ
ย้ายนิกายย้ายนิกายแต่ต้องสอบใหม่
อ๋อเหรอคะ
ครับ
เรางงว่ามีด้วยเหรอคะสิบแปดประโยคนี่ ไม่ได้รู้จักแต่เก้าประโยค
แล้วก็มหามหาที่ไหนไม่เรียกที่ไหนล่ะ ชื่อก่อนชื่อก่อน
ท่านย้ายนิกาย
อ๋อ
อยู่ธรรมยุทธ์ต้องไปสอบใหม่
เออเออชื่ออะไรชื่อ
อ๋อเหรอคะ
ครับ
มหามหาอ่อยมามาจาก
เป็นสิบแปดประโยค
พญายังเนาะ
พยายามบอกโอ
เรียนผม้ มีหลายวัด
โอ้มหาเอ้ยมหา
พญายังบวรนิเวศบูรณสิริ
เออ
สัมพันธวงศ์
เออ
มกุฎกษัตริยาราม <laughs> มีหลายวัด
ได้ยินข่าวว่าหลวงพ่อมาผมก็เลยมาดู เป็นยังไงนะ ก็เลยถวายปัจจัยท่านวันนี้ หลวงพ่อถวายองค์ละองค์ละห้าพัน
รวมรวมหมดก็
เดี๋ยวผมจะไปวัดผมจะไปวัดมหาธาตุ
สามหมื่นแต่ว่าเราเราร่วมบุญกับท่านหลวงปู่ห้าหมื่นถือว่าเรา
ผมผมไปวัดมหาธาตุ
ให้คืนแล้ว
เออที่ไหน
อบอบรมปฏิโมกข์
ที่ว่าทำลงฉัตรลงอะไรพวกนี้
เออเป็นโลกปฏิโมกข์
อบรมเขาอบรมซ่อม
เออ เออเออปฏิโมกข์ที่
มาหาอบรมเสร็จ
วัดมหาธาตุ
เออ
ที่ปิดเพราะว่าไปสอบแหละ
ต้อง เออไป
วัดมหาธาตุเนี่ยแล้วเลาะ เลาะเลาะลงอันนี้
ครับ
ตลาดตลาดบอกมาสอบเนี่ยมาสอบ
ไป
ตั้งแต่ก่อนลูกศิษย์ผมไปอยู่หันในละมหาสังทอง ตรงนี้แหละสิบแปดประโยค สิบแปดประโยคเก่งมากไม่เคยตก
สองประโยคเก้าสอง